ปัญหาการปวดเมื่อยเนี่ยทุกคนครับผมเชื่อแล้วว่าทุกๆคนต้องเคยเจออย่างแน่นอนนะทุกคนอย่างเช่นแบบปวดคอปวดตัวปวดไหล่ปวดแขนหรือว่าปวดพุง
อะไรถ้าปวดอุนจีอะเจ้ากบ
เฮ้ย
ก็ไปเข้าห้องน้ำสิ
โอ้ยฉันละเบื่อบุกนายจริงๆเลยฉลามเนี่ยปวดหัวเลยเนี่ย
ไม่มีวิธีแก้เลยหรือไงอะเจ้ากบมันมาบ่อยมากเลยอะ
นายก็ตัดตูดทิ้งไปเลย เดี๋ยวนะวันนี้ทุกคนครับเราจะทำการแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้มนุษยชาติเนี่ยหายปวดนะทุกคน
โอ้
โอ้
เราจะมาเปิดนี่เลยโรงพยาบาลนวดนะพวกนายดัดกระดูกเพื่อทำให้คนเหล่านั้นผ่อนคลายจากการปวดเมื่อยนะ
นี่ถึงเวลาสักทีที่เราจะช่วยผู้คน
เดี๋ยวฉันจะช่วยส่งให้เขาไปสบายเอง
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ให้เขาสบายตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ฉันหมายถึงว่าสบายตัวเจ้ากบ
อ๋อ
อุ้ย
โอเค
นึกว่าไปสบายซะแล้ว
โดยขั้นแรกก่อนที่เราจะเปิดคลินิกนวดอันนี้เราต้องมาคุยกับหมอก่อนไว้เพื่อความถูกต้องนะพวกนาย
สวัสดีครับคุณหมอ
เดี๋ยวนะคุณหมอคุณหมอจะไปขุดเหมืองที่ไหนเนี่ยยินดีต้อนรับสู่วันแรกของคุณในฐานะเชโลเพโต
เฮ้ย
เอาเป็นว่ามันน่าจะเป็นหมอจัตดูกันนะทุกคน
อะไรนะอะไรจัดตะดูกจัดตะดูก
จัดกระดูก
กดถอนเงินแล้วพวกนายเราได้เงินมา150โหคุณหมอใจป้ำสุดๆ
ไอ้ทางงานจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะเจ้ากบ
กลับด้วย
เฮ้ยอยู่ก่อนอยู่นวดก่อนสิ
อ้าวแล้วเราอยู่ไม่มีประตูได้มีของให้เราเติมเฉยเลยมันจะมีห้องให้เราได้ทำการเข้าไปเช่านะพวกนายมาเราเข้าเฉยได้ย้ายเลยโอลินพันไหนมาดูเขาให้เรามาตรงนี้ว่ะคอมพิวเตอร์ว่ะคืออะไรนะ
เฮ้ยมาถึงให้อัปเกรดเทคนิคก่อนเลย
เอากดไปเลยสิทุกคนเทคนิคคืออ๋อนี่0
โอ้
บาทกดไปเลยแล้วก็กดตรงนี้ตามเขาไป
กดที่ quest
อู้สอนเยอะจังเลยอ่ะตรงนี้ข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ยอ๋อแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มีลูกค้ามานวดกับเราแล้วอ่ะพวกนายคงจะเป็นผู้หญิงสุดสวยมาครับเดี๋ยวผมนวด
เดี๋ยวผมนวดหลังให้นะครับคุณลูกค้า
ดูทำไงอ๋อประมาณนี้แล้วก็นวดลงไปใช่ไหม เออเด้อ
คุณลูกค้านี่กระดูกแดงเชียว
เออเด้อ
ลูกค้าตัวแตกไปแล้ว
เรามีแค่การนวดหลังนะตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ฝึก skill การนวดส่วนอื่นนะครับเดี๋ยวอนาคตค่อยทำการฝึกแล้วกันเนาะ
ฝึกกับลูกค้าเนี่ยแหละ
เบอร์บึม
นวดแรงๆเลย
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ลูกค้าฉันนอนหน้าร้านแบบนั้นโอเค <laughs> สะดุดล้มเหรอครับ
ฝึกในสภาพแวดล้อมที่ถูกคนก่อกวน
เดี๋ยวจะต่อยนายเลย
ไปแล้ว
แต่ว่าลูกค้าผู้หญิงฉันเยอะเหมือนกันนะมันก็ไม่แปลกนะเพราะว่าหมอในคลินิกนี้หล่อเนาะอัปเกรดกำไรเพิ่มได้ทุกคนครับกดตรงนี้ไปอ๋อ มันก็จะเพิ่มขึ้นอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมีเทคนิคใหม่ให้เราอัปเกรดแล้วว่าคอว่ะเอ้ยเรามีนวดคอได้ด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
ได้เวลาหักคอคนแล้ว
พวกนายต้องระวังให้ดีนะเว้ยเพราะคอนี่เป็นส่วนที่อันตรายที่สุดนะลูกค้าเป็นอัมพาตได้เลยนะเว้ย
ดูท่าทางจะกันหลอกต่อยหน้าลูกค้าเลย
เจ้ากบนวดฉันให้หน่อยสิ
โอเคนายจะรับบริการนวดด้วยสินะอยากนวดคอหรือนวดตัว
ขอนวดคอเลย
โอ้ลูกค้าหัวหนักจังเลยอ่ะ
ถูกขาหรือเปล่า นวดนิดเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
โอ้ย
อ้าว
ฝากฉันด้วยช่วยนวดหลังให้ทีดิปวดหลังอ่ะ
ได้เลยครับแล้วคุณใส่กางเกงอะไรของคุณในลูกค้าคนนี้
อ๋อ
นี่กระโดดเลย ช่วยนวดบริการพิเศษ
เดี๋ยวเราลองมาดูนี่อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นเก้าอี้นวดทุกคนมันจะได้เงินต่อนาทีไว้พวกไหน
อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โห มันราคาเท่าไหร่ละเนี่ย
อันแรกคือ250มีอัพไปเรื่อยๆใช่ไหมนี่ไงเก้าอี้นวดขั้นแรกโอเค
นายนั่งได้ไหมฉลาม
ไม่ได้เอ้ยถูกแยกแล้ว
เดี๋ยวผมลองอัปเกรดต่อเลยทุกคน 1,500 มันก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นสินะประมาณนี้ตอนนี้คือได้เงิน240ต่อนาที ลูกค้าสบายไหมครับ โอเคผมซื้อไหลมาแล้วเรียบร้อยทุกคนแล้วก็นี่เลยกดนี่ไปติดตั้งเลยโอ้มันดูแบบว่า modern ขึ้นจริงด้วยนะส่วนน้องส่วนนี้ทุกคนครับคืออะไรเป็นเหมือนเก้าอี้นวดเลยทุกคนคืออะไรลองกดเปิดดูก่อน มาเป็นการสุ่มอะไรเนี่ยลองมาดูสีกล่องนี้สวยงามกดคลิกดูเราได้มาเป็นน้ำแข็ง ลูกค้าจะหนาวไหมเนี่ย
รู้สึกมันประคบหลังอาจจะกบรู้สึกว่าความปวดเมื่อยมันหายไป
ว้า
เดี๋ยวจะใจนายมาเป็นหนูทดลองนวดไหล่ครั้งแรกของฉันนะเว้ย
อ้าวโอ้ยโอ้ยรู้สึกปวดมากเหมือนไหล่หลุดเลย
นี่ ผมจะนวดไหล่คุณนะฉลามนะแขนคุณโคตรใหญ่เลย
โอ้ยอย่าบีบแรงครับกล้ามผมมันแน่น
เห็นแต่ไขมันอะไรอ่ะแล้วก็มีเงินตรงนี้ทุกคน 3,600 โอเคกดถอนมาเลย
พวกนายฉันได้อะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย
เนี่ยฉันก็มี
อ้าวฉันก็มีเหมือนกันคืออะไรคูณ4เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มันเราสามารถนวดคูณ4ได้ป่ะไหนลองดูด้านซ้ายดิว่ามีเวลาจำกัดด้วยนะ
โอ้ทั้งนั้นรีบใช้เลย
โอ้โห
นวดไปเลยมันเป็นความเร็วว่ามันดูเร็วขึ้นป่ะเนี่ย
ของฉันมีคนที่แบบว่าขาเขาเจ็บอยู่อ่ะแล้วเขามานวดอ่ะจะกรอบ
ถ้ามีนวดขานี่นวดได้เลยเนี่ย
แต่ฉันไม่มีนวดขาดิ
งั้นนายลองนวดไหล่ก็ได้เผื่อขามันหาย
บริการนวดไหล่ครับนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยทุกคนครับผมมาดูตรงนี้ทุกคนมันมีการซื้อออร่าด้วยเหรอเป็นหมอนี่ต้องมีออร่าด้วยเหรอออร่าความเป็นหมอใช่ไหม
<laughs>
นี่ทุกคนเราสามารถซื้อได้ผมลองซื้อดูที่ 3,000 เท่านั้นไอ โอเคสบายไหมครับบอกได้นะครับถ้าต้องการอะไรเพิ่ม
ดูดีๆนะเจ้ากบคุณยายเขาหายใจอยู่เปล่า
เอเล่นจับชีพจรนี่หายใจอยู่ไหมว่าในนิ่งเลยนะกำไรทุกคนครับซื้อเพิ่มเลยละกันเพราะว่ากำไรดีเท่ากับว่าเรามีเงินเยอะนะทุกคนนะซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆอันนี้กดได้เลยไหม level up ได้เลยไหมโอ้ได้เลยว่ะและคือเราสามารถที่จะมานวดขาได้แล้วทุกคนถ้ามีเงิน 7,000 ซื้อตรงนี้เดี๋ยวครั้งหน้าลูกค้ามาใหม่ได้นะคะเพราะว่าเราจะทำการเรียนรู้นวดขาเร็วๆนี้นะ
เราใช้บริการได้เลย
ผมจะมาซื้อนี่เลย 7,000 คุณลูกค้าไหนลองนวดโอ้โหคุณลูกค้าเท้าเหม็นมะเนี่ย อ๋อมันไม่ใช่มันเป็นออร่าตรงมือโอเคนึกว่าลูกค้าเท้าเหม็น
แล้วฉันก็นวดขาอะไรก็จะกบแบบว่าดึงฝ่าเท้าเลยอ่ะ
พอเราทำการนวดขาคนเมื่อกี้เดี๋ยวเรามานวดคอคนนี้ต่อ ถ้าเกิดว่ามือมีกลิ่นนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะลูกค้านะพอดีไม่ได้ล้างมือเราสามารถซื้อเก้าอี้มังกรได้ซึ่งมัน 1,200 โอ้โหโคตรแพง
โอ้ยทำไมมันแพงขนาดนั้นล่ะเนี่ย
มันต้องดีแน่ๆเลยอ่ะราคาแพงขนาดนั้น
เป็นเพราะว่ามันเพิ่มกำไรตั้ง 25% ไงพวกนาย
โอ้
เดี๋ยวเราลองซื้อสักอันแล้วกันนะผมจะซื้อเป็นนี่ละกันทุกคนคูณ3ค่าตอบแทนผู้ป่วยเลยละกันเวลาเรานวดทีหนึ่งก็จะได้แบบคูณ3เงินไปเลยรวยๆไปเลย let's go
ตอนนี้ฉันมีออร่าแล้วออร่าสายฟ้าสีแดง
ว้าว
แต่เวลาเราอยู่ด้านนอกเราไม่ค่อยเห็นออร่าตัวเองเลยนะเว้ย
ใช่ไม่เห็นแม้แต่นิดเดียวเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วทุกคนครับผลของการเติมคูณ3นะทุกคนนวดลูกค้าคนหนึ่งได้เงินมา 8,000
โอ้ย รวยเลยนี่นา
ขออนุญาตปิดคลินิกเพียงเท่านี้ <laughs> รวยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพอตังค์หมดเดี๋ยวมันนวดรอบหนึ่ง
ระหว่างนี้ทุกคนมีเงินอยู่ 30,000 มาอัปเกรดเก้าอี้หน่อยละกันนะทุกคนอัปเกรดไปเลยระหว่างคนนั่งก็อัปเกรดไปเลยไม่เกรงใจหรอก18,000นี่อัปเกรดไปทุกคนโอเคอัปเกรดไม่ได้แล้วขั้นต่อไปคือ 45,000 เฮ้ยทุกคนครับมันมีการอัปเกรดโชคด้วยนะเราเอาโชคไปทำอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแบบพวกลูกค้าหรือเปล่าเจ้ากบ
อ๋อลูกค้าแบบดูดีดูดีอย่างเงี้ยเหรอแพงๆเหรอ แล้วมันก็มีอันหนึ่งด้วยนะพวกนายประกันภัยตรงนี้เราซื้อไปก่อนเลยประกันภัยคืออะไรซื้อไปก่อนละกันโอเคช่างมัน
กันคนตายหรือเปล่าอ่ะเจ้ากบ
มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละอ๋อพวกนายว่าจริงๆเขามีการแบบว่าต้องการนวดตรงนู้นตรงนี้ด้วยนะเขาจะเขียนบอกเรานะเว้ยโอ้ไอเราก็นวดตามใจเราไปตั้งนานโอ้โห
ไม่ต่างกันเลยเจ้ากบฉันก็นวดตามใจตัวเองอ่ะ
ก่อนหน้านี้ฉันก็นอนตามใจ
โอ้แล้วถ้าเมื่อกี้คือคนไข้ต้องการนวดคอจะไปนวดเท้าให้เขาคืออะไรวะ
ไอ้เจ้ากบเครื่องนวดของนายมีปัญหา
ทุบไปเลยรัวๆๆๆ
โอ้ยโอ้ยระวังกลายเป็นเศษเหล็กนะเว้ย
เดี๋ยวมันได้หรือยังนี่
มันกดค้างหรือเปล่าเจ้ากบ
ว่ากดค้างนี่ว่ะ
อ้าว
เมื่อกี้ฉันก็กดรัวตั้งนานต้องการย้อนกลับย้อนกลับนี่คือ back ใช่ไหมโอเค back เอ้ยย้อนกลับเหรอย้อนกลับเหรอโอ้นี่ไงแล้วเจอบอสว่ะเว้ยเป็นคน size big อ่ะพวกนายเคยเจอป่ะ
โอ้ยอันนี้ฉันยังไม่เคยเจอเลย
อะไรกันเนี่ย
ต้องการนวดเท้าอ่ะ
โอ้ยเท้าก็เล็กนิดเดียว
เหมือนขาไก่เลยอะ เอ้ยดึงไปเลยครับโอ้ยฉลามนายอายไม่ได้นายอ้วนน้อยกว่าเขาอ่ะ
ฉันรู้สึกภูมิใจมากกว่า
อ๋อดึงผิด
สบายไหมครับสบายไหมเอา
โอ้เสียเลยเสียเลยแต่ได้เงินมา 20,000 อยู่โอเคช่างเขา
โอ้ย
กดตรงนี้มาอัปเกรดเลยปลื้มไหนดูสิโอ้โหเป็นออฟฟิศแนวคลาสสิกปะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยย้อนยุคโอ้
บรรยากาศดีสุดๆอ่ะคนที่มานวดน่าจะชิลนะ
มีต้นไม้มีทุกอย่างเลย
โอ้ยขอนวดเท้าหน่อยเท้าผมเหม็น
โอเคเท้าก็เท้าโอ้ยนวดแล้วมันจะหอมขึ้นไหมเนี่ย
เป็นไงบ้างอาจจะกบกินหอมเปล่า
ยังจะถามมึงเหลือกั้นหายใจอยู่ ขี้เกียจแล้วอ่ะ
มันก็แค่นวดเดิมๆ
ถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะส่วนใครอยากให้มีต่อเนี่ยกดไลค์เยอะๆแล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยทุกคนครับไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่
บายบาย
บ๊ายบาย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน